มาในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ ซึ่ง challenge วันนี้นะครับ ก็คือไปหา Nether Fortress กันนะครับ และป้องกัน Pigman นั่นเอง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ตอบคอมเมนต์เยอะๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มกันเลย ว้าว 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 ทีนี้ยากหน่อยนะ ไปหาได้แค่ Fortress กับป้องกัน Pigman ถ้าไม่สำเร็จก็ปิดคลิปครับ และลืมเอาไม้มาด้วย ดู ขุด ขุด ขุดไปก่อน ขุด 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 นี่อันตรายนะ ระวังด้วยนะครับ และไป ไป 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 ไปเลย ไป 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 ไประวังด้วยนะครับ เฮ้ย สเกลตัน สเกล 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 อย่า อ่ะ เออ แฮปปี้แก๊ส ไม่ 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 จะตาย อย่า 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 โอ้ย ตายเลยเหรอ หาไม้ก่อน หาไม้กับอุปกรณ์แป๊บนึง ทำอุปกรณ์ แล้วก็กางตัวนะครับ challenge นี่ยากหน่อย บุกกับปลากาโฮ สเกลตัน ไอ้กังนังนะครับ ทำอุปกรณ์แป๊บนึง ทำเรื่อยๆ เรื่อยๆ ว่าขุดหินเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ขุดไป ขุด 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 ขุดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ ขุดหินไปเรื่อยๆ แล้วก็ไป ไป ไป ไปบุกได้แค่ Fortress กันนะ ป้องกัน Piglin ถ้าหาไม่เจอก็ปิดคลิปเลยนะครับ เอาบล็อกก่อนมาเลยล่ะ แอะ ขุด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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ และหาอาหารหน่อย หาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ หากลับไป หากลับไปเรื่อยๆ เจอหมู นี่ไปไปไป รีบไปเร็วๆ ถ้าการเรียนโดดก็ต้องการเรียนนะครับ ไปแล้ว ไม่ใช่เอาตัวรอดนะ ซาเดน ปลุกป้องกันพิกแมนและ และ ก็ครับ ล็อกหน้าจอก็เป็นไร รีบไปเลย ด่วนด่วน ด่วนเร็ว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  ไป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  มีไหมอ่ะ ไม่มี ไม่มี ที่หาไม้แล้ว ตัดไม้ ตัดไม้ ตัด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 ไม้เรื่อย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  ไม่รีบร้อน เออ ก่อนนะ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 เอาต่อไป เนื้อเอามา เออ มีแค่นี้ก็แค่นี้ แล้วก็ไปบุก หาป้องกันพิกลิมดีกว่า รอแป๊บนึง จุดจุดจุด โอ้ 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 เออ เอ้ย หนี หนีด่วนด่วน หนี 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 หนีด่วนด่วน หนีด่วนด่วน หนีหนีหนีไปหนีไป หนีไปเรื่อยๆหนีไปเรื่อยๆหนีไปเรื่อยๆ สเกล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 อย่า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 ยิงอย่ายิง ไปหาก็ไป อ่า ไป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  ไปไป แล้ว เจ๊แกโฟกัสอยู่ไหนอะ ต่อไปไปเรื่อยๆดีกว่า เร็วกว่า ก็ไปเรื่อยๆ ต่อ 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 ถ้าไกลก็ปิดคลิปละ นะครับ ต่อมามาเร็ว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  เร็ว เร็ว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  ระวัง แอลกอฮอล์ด้วยนะครับ ตัดถอยเราชนะก็ได้ อย่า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 อ่ะ ต่อไปต่อเรื่อยๆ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  ไม่สนไม่สนใจ ไม่สน เฮ้ย ไม่อ่ะ เร็วๆ ไป ไม่รู้คือไหนอะ เอ้า วักหมด โอ้ย หาไม่ใช่โปรแค่จุดไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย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  อ่ะ เออ ไปก็ หาได้แค่โฟเค และประกาศป้องกันการพิดินล้มเหลวครับผม ซึ่ง คลิป นี้ก็ลาไปก่อนก็ กับคุณ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับก็และคอมเมนต์กลับไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ ลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย